คนเราทุกคนเกิดมาเบื้องต้นก็ต้อมีความโง่เป็นธรรมดาต่อเมื่อได้รับการศึกษาอบรมทั้งทางโลกและทางธรรมก็ยอมจะมีความฉลาดแต่ตามเนี่ยการศึกษาแต่ถึงจะโง่หรือฉลาดเราก็อย,อยังดี านสำคัญค,คือความเป็นมนุษย์ของเราเรียกว่าเป็นฐานที่สูงสุดกว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดกื้อมโลกกันสัตว์บ,บางตัวเพศแม้จะมีร่างกายใหญ่โตยิ่งกว่ามนุษย์แต่ในกุศลเรืองแง่อำนาจปาสนามารมีก็สู้มนุษย์เราไม่ได้ในปฏิบัตินาชาที่ครองร่างและความเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อี่ ด้วยกันฉะนั้นเท่าที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้จึงจัดว่าเป็นผู้ถึงร้อมแล้เมื่อความเป็นมนุษย์สมบัติมนุษย์สมบัติที่จะกล่าวไม่ให้พลาดจากักรของเราก็ได้เลยอักภาพแห่งความเป็นมนุษย์ทั้งหมดนี้แหละเรี่กว่ามนุษย์สมบัติพระพุทธเจ้าผ่านสินตัสไว้ว่า บุคเธอมนุษย์สัตีลาภการได้ปะภาพเป็นมนุษย์นี้เป็นของที่หาได้ยากอันดับแรกอันดับที่สองชิดท,ทั้งมัจจานาีวิตังเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วชีวิตที่จะสูบต่อไปได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งของความเป็นมนุษย์นั้น ก็จะดเป็นของหาในอย่างที้แยกประเภทของมนุษย์มนุษย์ที่มีใจเป็นสีเป็นธรรมไม่ลืมคุณงามความดีที่ตนได้เคยสร้างมาจนถึงความเป็นมนุษย์เมื่อได้อาตาภาพเป็นมนุษย์มาแล้วไม่ลืนตัวพยายามบำเพ็ญตน ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็คือว่าจะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปในการข้างหน้าตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ว่าสโมโทุทตุปารายณุแยเราจะมืดมาในเบื้องตง้นแต่ก็จะมีความสว่างสวไปในการข้างหน้าที่เบื้องต้นเรางโง่ต่อมาก็มีความฉลาดเพราะการอุเรืองศึกษา เราสามารถจะปฏิบัติตนให้ดีขึ้นไปจปนบรรับจนกระทั่งถึงขั้นว่เยียมเป็นพระพุทธเจ้าของเราก็ได้มนุษย์ก็คนนี้เป็นมนุษย์ที่หาได้ยากแต่ที่ได้มาเป็นมนุษย์แล้วกัทภร่างนี้ไปทําความเสียหายให้ล่มจมุกไม่มีกาไรทั้งด้านโลกอยู่อยู่ในโลกก็ไม่ทําโลกให้เจริญกลายเป็นคุนขวางโลก ไปที่ไหนทาความเดือดร้อนเสียบ้านเลยแต่นั่นก็มีจำนวนไม่น้อยเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งร่างไม่ทําประโยชน์กันใดเลยเช่นเดียวกลับไม้ที่อยู่ในป่าในเขาไม่มีใครจะนามาทําประโยชน์ตายทื่อขุ่นจากผีตามป่าตามลกหรือตายอยนต้นหรือยังสดชุ่มอยู่ก็ขาดประโยชน์ ไม่ประเทนนั้นไม่เป็นประโยชน์อันใดเลยคนที่ทําตัวให้ขวางโลกยิ่งร้ากว่าไม้เพื่อเป็นประโยชน์เพราะไม้แม้เขาจะไม่เป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่ทําโทษแก่คนผู้ใดสำหรับมนุษย์ผู้ที่ไม่ทําประโยชน์แต่ตนแล้วยังเป็นผู้ทําความเสียหายแต่ตนและทําความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองเป็นมนุษย์ ที่เรียกว่ารกเทศขวางโลกมน,นุษย์นี้หาได้ไงมน,นุษย์ที่ความใจค,ความจร็งถูที่รักจิงงามความดีรักทานรักสีลรักการริมจิตใจขี่ตนให้เป็นเพื่อความเปิดเป็นไปเพื่อความรสดงนุ่งเรียงมนุษย์ระเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หายาก จริงเยอะหมดที่เทอมนุษย์ปฏิลาโพกปหาใด้ยากในมนุษย์ประเภทนี้ชีวิตจิตใจนั้นเมื่อยังมีชีวิตของร่างอยู่ก็ต้องมีเหมือนกันคนทั่วเขาอายุเดืนมีคนมีอายุเดืนก็มี คนทั่วตายเร็กวก็มีคนดีตายเร็กวก็มีแต่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์อยู่ยเนื่องต่อคุณง,งามความดีไปเป็นประจํานี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากไม่ใช่ชีวิตที่พาลมหายใจให้หายไปต่อเปล่าในวันหนึ่งวันหนึ่งข่านไปทุกวันทุกวันไม่ใช่ชีวิตประเภณีนั้นชีวิตของผู้มีชีวิตมีธรรมรักคุณง,งามความดีนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยาก วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ทำคุณงามความดีเป็นเหตุไม่ไมไมสะดวกกาสบายใจัยคือชีวิตคนที่มีคุณธรรมในสั่งสมอบรมจิตใจของตอนมาจนมีความเคารคินงามความดีไม่ได้ทำแล้วอยู่ไม่ค่อยสะดวกสบายเมื่อเราทำแล้วปรากฏมีความรมืนม่นเริงบรรเทิงในในใจมีชีวิต คืทความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับทางามความดีชน,นี้เป็นศิวิทหาไดอยากในบทที่สามจิตขังส,มสัมัสสวาการจะได้ยินในฟังธรรมะคำสัง่สอนของทัดทธเจ้าก็เป็นของหาไดอยากความจริงแล้วธรรมะมีอยู่ทั่วไปแต่เราไม่สามารถจะยุญยก ธรรมะซึ่งมีตามสถฐานที่ต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องข้ามสอนจิตใจของเราจึงต้องอาศัยครูอาจารย์เป็นผู้แนะนำค้ามสอนเนม้ข้าวเขาเ,เขาข้อใจตะวันเล็กันน้อยที่จะมีความสนใจแค่ต่อการประดับรับฟางธรรมเทศรรเนาซช่งนั้นก็มีจำนวนน้อยหรือเป็นคนที่หาได้ยาก การฟังทาเพื่อความเข้าอกเข้าใจจริงๆก็หาได้ยากคือหาได้ยากทั้งผู้แสดงคมหาได้ยากทั้งผูง้ที่จะสลับกลับต่างเพื่อข้ออัดข้อทำนำมา,า,าแก้ไขตัวเองให้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรทั้งสองประเภทนี้เป็นของหาได้ยากด้วยกันธรรมะที่สแสดงนั้นมีอยู่ทั่วไปคนที่ว่านับถือพระพุทธศาสนาก็มีอยู่ทั่วไปแต่ที่จะหาเอาหลักเกณฑ์จริงๆ,ๆ ก็ผลประโยชน์จากหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนั้นมีเป็นน้อยไม่ว่าศาสนาใดๆคนเราจะอยู่เชยๆไม่ได้ก็ต้องอาศัยที่แทะนาของศาสนานั้นๆมาเป็นเช่องเป็นทีติดใจแต่หลักของใจที่จะเชื่อต่อหลักธรรมจริงๆนำตนขั้งตนให้สดุดปฏิบัติตามขอดขอทำจนถึงแดนแห่งความถูกความเจริญก็จากใจนั้นมีเป็นน้อยและเป็นมัน คู่ที่หาได้ยากอีกเส่นเดียวกันการฟังธรรมมีสองตัวสุดอฟังธรรมจากครูจากอาจารย์หรือจากพระในสถานที่ต่างๆที่ทนแสดงจะเป็นแสดงทางวิทยุกระจายเสียงหรือจะแสดงบนธรรม,มากหรือจะแสดงในสฐานที่ใดก็เรียกว่าการฟังธรรมมีเป็นการฟังธรรมประเภทหนึง่งแต่การฟังธรรมประเภทที่ยอดเยี่ยม เหมือนพระพุทธเจ้าทรงสรดับทมพระองค์เดียวอยู่ในป่าในเขานั้นยิ่งเยี่ยกว่าการฟัธงทมที่หาได้ยากดูพิจารณาไก่กรองดูตามสภาวธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมในหลักธรรมชาตินั้นเป็นสุดความเข้าเข้าใจสามารถแก้ไขดีดัดแปลงพระองค์ให้เป็นไปตามจนว้เนแย่งแทงตลอดในเวียดธรรมทั้งหลายกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นศาสดาของตน มีการฟังธรรมประเภทนี้เป็นการฟังในอย่างหรือหาในอย่างเลยผูปฏิบัติ <c oughs> ปฏิบัติตนตามหลักแห่งธรรมะคำสอนความกตัญญูสัตวจนเกิดมีสติปัญญาทุนิจทุจรและสามารถทุนิจพิจรณาในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่โดยทั่วไปน้อมเข้ามาเป็นเครื่องคำสอนจิตใจของตนผุนก็่ะเป็นผู้หาด้อยา่างการฟังธรรมประเภทนี้ ผู้สนใจใคข่ฟังจริงแล้วสามารถจะถอดถอนกิเลสอาสระซึ่งเป็นเครื่องหมักหมมอาายู่ภายในจิตใจให้หมดสิ้นไปเป็นอันดับจนถึงขั้นหมดสิ้นไปเยีะจริงๆได้การฟังทรรมอย่างนี้จึงจัดว่า,าเป็นการฟังที่หาได้ยากและผู้ฟังรทรรมประเภที้ได้ขอบป็นผู้หาได้ยากนั้นกัน เมื่อเป็นผู้สามารถจะสะดับวับฟังธรรมเทศนาโดนไปหลักธรรมชาติคือความกิดแย้งเกิดตายที่มีอยู่ทั้งเขาทั้งเราดูความแปรสภาพที่มีอยู่ทั้งต้นไม้ภูเขาและใบหญ้าดูท้าอากาศให้เห็นเป็นตรรักคืออจังทุกขังอตาเสมอก,กันกับเรื่องกายเรื่องใจของเราสามารถจะขอดค้นความยึดมั่นถือมั่นตน ของจิตใจออกจากสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ได้กลายเป็นความรเมต谛ขึ้นมาภายในใจที่เรียกว่ธธา,าคิดโฉพุทธนานุปาเถิดการอุบัติขึ้นแห่งความรู้นั้นเป็นของที่หาได้ยากนี่จัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากมากในบทที่สี่ท่านกลา่าวว่ธธาคิดโฉพุทธนามปุปาเถิดการที่จะอุบัติตรัขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นของหาได้ยากนั่นเป็นพุทธ,ธาของพระพุทธเจ้าที่จะเป็นศาสนาสอนตัด พุทธะที่โดยสุดพุทธพงอย่างยิ่งภรรยซของเราซึ่งสุดเนื่องมาจากการระดับสับฟังในหลักธรรมชาติอันต่อเนื่องมาจากการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์เป็นภาคภูมน,นี้ก็จัดว่าเป็นของหาได้ยากพุทธะอันนี้เมื่อได้ผุดขึ้นเพราะอำนาจแห่งการฟังธรรมย่อมเป็นพุทธะที่บริสุ์เช่นเดียวกับพุทธะของพระโพธิจัก เพราะฉะนั้นจึงควรจะพยายามอบรมบำรุงพุทธะซึ่งกำลังรู้รู้อยู่ณนขณะน,นี้ให้เป็นพุทธะที่เจิดขึ้นมาเป็นนั้นเบื้องต้นก็เป็น,ปนพุทธะที่คุกเครากันอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายไม่ว่าภายนอกภายในโดยมากก็เป็นส่วนโทษเข้ามาเพื่อแกงจิตใจให้นับความทุกข์ความเดือดร้อนและความปุงเอริม ต่อเมื่อได้รับการตักข้อประกอมด้วยการฟังธรรมเทศนาหรือการดัดแปลงตนเองก็จะค่อยมีความสงสัยขึ้นมากับผู้รู้อันนี้ผู้รู้น,นี้จะค่อยเปลี่ยนสภาพจากความอยากจากความคุกข,ข้าวในอารมณ์ทั้งหลายนั้นขึ้นมาได้เป็นลำดับเริ่งต้นทางกก่าเป็นพุทธะที่สงบคือมีความสงบเยือกเย็นประจำตนให้ชื่อว่า พุทธะประเภทินี้กำลังเข้าอยู่ในขั้นสมาธิขั้นอันดนับต่อไปพุทธะอันนี้ได้มีความสงบเยือกเย็นภายในตัวเองแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับน้ำที่นิ่งไม่มีกลิ่นใดรบกวนสามารถจะมีความผ่องใสภา,ายในตัวเองและผู้ต้องการจะส่องมองดูเงาลืกขวากน้ำอาาัศรพิษหรือกลิ่ในใดภายในน้ำนั้นก็เห็นได้โดยชัดเดน ลักษณะของปัญญาที่จะเกิดแสงขึ้นมาจากผู้รู้ที่มีความสงบเอลืยอนอันเด่นดวงภายในตัวตัวเองนี้ก็อย่อมเป็นเช่นเดียวกับน้ําที่ใสสะอาดนั่นเลยเมื่อพุทธานี้ได้ค่อยฉายแสงออกมาเป็นความเลีือฉลาดภายในตนเองและจนสามารถฉลาดรอบตัวเลยพุทธานี้จะกลายขึ้นตัวขึ้นมาเป็นลำดับเป็นพุทธที่ฉลาด นอกจากพุทธ,ธานี้เป็นความสงบเรียเย็นแล้วพุทธ,ธานี้ยังมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบในตัวเองจนสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นเสี้ยนเป็นหนามหมักหมมอยู่ภายในจิตใจของตนได้เป็นลําดับลําดับและถอดถอนได้โดยสิ้นเชิงกลายเป็นพุทธะที่วิบวิตโฉพุทธ,ธานันุมาปโคขึ้นได้แก่เป็นพุทธะที่โดยสุดขุดขึ้นภายในใจซึ่งเคยเจ้าหมองมาเป็นเวลานานาให้กิพนพระ หมดความกังวลใดๆทั้งนั้นทุทธ,ธะนี้เป็นพุทธ,ธะที่หาได้ยากตามหลักธรรมที่กล่าว <c oughs> มาในสี่ข้อเบื่อตนมาผิดเถธพุทธอธธนุ์ตปฏีลาภการเป็นมนุษย์ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นอันของหาได้ยากในอันดับแรกชีวิตของุ คนที่เป็นมนุษย์นั้นเขาเป็นของหาได้ออยากในอันดับสองฐานแห่งความเป็นมนุษย์และชีวิตเป็นรากฐานอันสําคัญมีอยู่แล้วและได้ฟังธรรมเทศนาซึ่งเป็นของแท้ท้องริงเมื่อความสนใจใครต่อทมจริงๆนั้นเป็นของหาได้ออยากในอันดับสามและการฟังธรรมโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นของมีอยู่ทั้งภายนอกภายใน กายภายในใจของตนเองโดยทางปัญญานีจัดว่าเป็นของที่หาได้ยากถ้าแนกหนึ่งในอันดับสามอันดับที่ดีได้แก่พุทธ,ธะที่เคยคุบเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายสิ่งที่เป็นข้าสุดต่อใจในหมดสิ้นไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดรอบศีล หนุกุทธะอันนี้เป็นข <c> อ <oughs> งที่หาในยากแันดับซี่เป็นพุทธะที่มีคุณค่าเนื้อสิ่งใดๆในโลกนี้ <c oughs> เป็นทุกคนแล้วจากห่วงห่งทุกุทข้างหลายซึ่งมีความเกิดเป็นแบบเกิดนั้นคือรากฐานเนี่ยความกุพตับตามมาทุกดาด้ธธาุกุพธเช่นเดียวกับต้นมา เมื่อพุขึ้นมายุชแตกเม็ดขึ้นมา,นมนมาก็ปรากฏต้นขึ้นมากิ่การสา,าขาก็จะค่อยตามมาทีหลังลักษณะของความเกิดก็เช่นเดียวกันแต่เมื่อพุทธะนี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นอันทำลายบริเวณกลางบนนีน้มีความเกิดเป็นต้น นั่นแหละพุทธะของพระพุทธเจา้าเมื่อได้พุดขึ้นในพระไถ่ของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้มีเกีตางนั้นจากพุทธะที่เคยได้เศร้าหมองเคยเป็นของอับเฉามาเป็นเลยแล้วสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกลายเป็นสาวกที่โดยฝุกพุทโทตามเป็ตพระพุทธเจา้าให้เข้าถึงภายนานได้พุทธะของเราเมื่อนำธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่เคยได้รับผลมาแล้วและรับรองโดยแน่นอนจากพระพุทธเจา้า มาชำระจิตใจของตนก็จะกลายเป็นพุทธะที่แน่นอนหรือที่ใดพิจพุทโธเช่นเดียอดกุศลฐานความมุตติกุศลของ,ของ,ของขพระโพธิจักรเป็นผู้หมดทุกข์ทั้ทงหลายทั้งปวงกลายเป็นใจที่ดีเด่นประจักษ์กับใจของตนโดยสักการจะอยู่กว่าดีจะตากว่าดีจะตายกว่าดีไม่เป็น เครื่องกัางบนหรือไม่เป็นอุปสตรรคใ,ใดๆที่จะสามารถเหยยบยับคุกธรมนี้ให้กลายเป็นของสมองหรือไปคุกเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายได้อีกต่อไปขอให้บรรดาทุกท่านผู้มีความสนใจใครต่อ <c oughs> ตอัตตธรรมและใครต่อการจะลืมต,ตัวเองให้เขา้าถึงเดิน,น,นความจริงอย่าได้มองข้ามตัวเองและหัวใจของตัวเองซึ่งกาลังจะตนของมีคุณค่าอยู่ในขณะนี้ ยพยายามพรทจสอบอันใดจะขาดเหลืออันใดจะบกพร่องหรืเอเเลียงไปบ้างขออย่าให้การบร่งเป็นทางด้านทิตไปของเราได้บกพร่องไปตัดเรื่องของโลกเป็นธรรมดามีการได้การเสียการเกิดการดับการแตกสลายทําลายเป็นธรรมดาไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายในไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าคนใกล้ชิดสนิทไม่ว่าคนห่างไกลไม่ว่าโลกไหนๆจะต้องมีความแตกสลายทําลายเป็นธรรมดา แต่ยังไงขออย่าให้จิตใจของเรากับธรรมะได้เหินห่างจากกันพยายามบำเพ็ญจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแม้ร่างกายจะแตกก็สักแต่ว่าการแตกสลาย่องร่างกายส่วนจิตใจที่ดิบันสุไว้ซึ่งทำมีคุณค่าแล้วใจนั้นจะกลายเป็นใจที่มีคุณค่าหากเราไม่ท้นจับ กำเนิดแห่อองการตรวจจับเกิดตายแล้วเราจะไปปฏิบัติพุทญโาณในที่ไหนเราจะกลายเป็นคนมีคุณค่ามีราคาเพราะอำนาจทำาซึ่งเป็นของมีาคาุณค่าห้อมล้อมลึกรักษาจิตใจของเราเราจะเป็นคนมีคุณค่าตลอดไปจนกระทั่งถึงแก่นอาวสารถือมือผัดอันเป็นของธรรมมันมีคุณค่านี้ันนั้นในอาวสา,านก็ทำมาเพื่อขนาดขอให้ ขอริ่งวอนคุณพระศรีรัตนตรยัยคือพระพุทธเจา้าพระทัตพระสงฆ์จงบ,นบนนุญบันดาลให้ทังทั้งหลายในพึงนแดนแห่งความมุ่งหมังโดยท่นหนทางเถิด